อันนี้คืออุปกรณ์ที่จะต้องปีนขึ้นไปบนหลังคาให้อาหารแมวหลังคานะคะ ไก่ไข่มาแล้ว พอเวลาอาหารเช้าของแมวที่บ้าน ไก่ไข่ก็เหมือนจะรู้เวลาเหมือนกันก็เลยมา ไอ้ที่โพรงเปิดไว้เนี่ยคือพวกเขาทำหล่นนะคะ ทำหักมาแมวหลังคาก็ทำหล่น ก็เลยยังไม่ได้หาซื้อใหม่มาปิด ก็เลยเป็นช่องที่ไก่ไข่ แวะเวียนมาร่ำด้อมมองมอง <laughs> มาขออาหาร แต่ก็ให้เขาประจำอยู่แล้วนะคะ ช่วงหลัง อันนี้คือข้าวคลุกตับนะคะ อันนี้พี่กบก็จะปีนขึ้นไปให้อาหารไก่ไข่บนหลังคานะคะ มาดูกัน อาจจะมีการสักวันอาจจะบาดเจ็บตกลงมาได้ ต้องระวัง อ่ะไก่ไข่ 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 อ่ะ อ่ะคนละมุม อ่ะ อ่ะ อ่ะลูก อืม อืม ให้เขาแล้วค่ะ ไก่ไข่ เดี๋ยวกินเสร็จเราก็ไปเก็บเนาะ อืม อืม อยากดูไหมคะ อ่ะ ไป เราขึ้น พาขึ้นไปดูนะ พาขึ้นไปดูไก่ไข่ ไก่ไข่กินข้าวยัง จ๊ะเอ๋ <laughs> เอามองไม่เห็น ไอ้นั่นแหละ อ่ะ อ๋อมืด อ่ะไก่ อ่ะไก่กำลังกิน ตัวนี้ชื่อไก่ ตัวสีเข้มกว่า อ่ะไข่ไม่กินละลูก หืม ไข่กินสิ อันนั้นนะ นั่นนะ เอาให้ละ อืม งั้นเดี๋ยวให้เขากินข้าวก่อนนะคะ รบกวนเขาเดี๋ยวเขาไม่กิน อือหือ ไข่จะขี้กลัวค่ะ ขี้กลัวต้องไม่มีคนเขาถึงจะกิน แต่ไก่นี่รู้สึก เอ่อ เขา เอ่อ นี่เราแล้ว เขาชินกับเราบ้างนิดหน่อย แต่บางครั้งก็มีขู่เนาะ อ่ะกินข้าวเด็กๆ เดี๋ยวมาเก็บชามนะคะ กินข้าวลูก